พักก่อน คนยังไม่เยอะเท่าไหร่ โอ้คนเยอะที่ เหมือนหลวงปู่เลย วัดแสนสุข
มาพอดีไปช่วยเขาเยอะขึ้นอยู่ สิบกว่าโลได้ไหม ไม่รู้กูไม่เห็นนะเห็นใส่ถังมากูไปเยอะเขาอยู่ ฮะ อะไร เออไอ้นั่นมันเยอะนะแต่ว่ากูมันไม่เยอะ ติดเด็กก้นถัง
อุปัชฌาย์พ่อนี่หว่า
กูไปช่วยเขาเยอะขึ้นอยู่วันนี้กูออกมา
ร่วม ในพิธีบำเพ็ญกุศลในครั้งนี้เมื่อถึงเวลาอันควรก็จะได้ เจริญพรท่านประธานฝ่ายคฤหัสถ์นั้น ได้จุดธูปเทียน ได้จุดธูปเทียนอย่างหน้าสรีระสังขารของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านพระครูสาธุกิจ
อืม
สำหรับรายนามพระสงฆ์ที่จะขึ้น รับทักษิณานุปทานหลังจาก
อาหารด้วย
ฉันภัตตาหารเพลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยมีจำนวนทั้งสิ้น ตามที่ได้อาราธนามาท่านพระครูโอภาสสราธิคุณ วัดสุทธาวาส ฉะเชิงเทราท่านพระครูถาวรธรรมานุสิทธิ์วัดบำเพ็ญใต้ท่านพระครูพิจารณ์สังฆกิจวัดลำวังคาสุทธาวาสท่านพระครูอุทัยธรรมานุกูลวัดอุทัยธารามท่านพระครูอุดมจารุวรรณวัดบำเพ็ญเหนือท่านพระครูเกษมสุทธิคุณวัดพลมานี
นั่งไปไหน
ท่านพระครูธรรมรงค์วงศ์วิสุทธิ์วัดสุทธิสะอาดท่านพระครูสุนทรกิจจานุวัฒน์วัดทองสำริดท่านพระครูสังฆกิจจาธรวัดแสนสุขท่านพระครูบวรกิจคุณาทาน วัดศรีชมพูท่านพระครูเกษมธรรมารักษ์วัดทรัพย์สโมสรนิกรเกษม ท่านพระครูสังฆรักษ์สมบูรณ์วัดแสนเกษมท่านพระอธิการสุวิชัยผาสุวิชโยวัดใหม่เจริญราษฎร์ท่านพระอธิการอาทิตย์อาทโรวัดใหม่กระทุ่มล้มท่านพระอธิการชัยพรโชติโกวัดสามงาม ท่านพระครูสังฆรักษ์มานิต วัดอุทัยธาราม พระประหลัดเสถียร เมื่อได้เวลาอันสมควรนั้นก็ จะได้ กราบอาราธนาพระสงฆ์สมณศักดิ์ บัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรกล่าวขอ กราบอาราธนาพระสงฆ์สมณศักดิ์ขึ้นสู่อาสน์สงฆ์ ลำดับที่หนึ่งพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนากรเจ้าคณะเขตบางกะปิวัดเทพลีลาพระอารามหลวง ลำดับที่สองพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีปริยัติดิลก เจ้าคณะเขตหนองจอกวัดสามพระยาวรวิหาร
แบงค์เห็นจิ๊บเป็ดมาด้วย จิ๊บเป็ด
อนิจจา วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปัชชิตวานิรุธันติเตสังโฆปสโมสุโข สิบท่านเมื่อครู่นี้ยกดูก่อนนะเพื่อที่จะได้ถวายไทยธรรมเป็นลำดับต่อไปเจ้าหน้าที่ เก็บค่าบูชาโยงแล้วก็คณะกรรมการวัดนะครับช่วยกันจัดเรียง ไทยธรรมมีกระเช้า มีกระเช้าแล้วก็พวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนจัดเตรียมเรียงให้พร้อม เมื่อพระสงฆ์ทั้งสิบรูป รับไทยธรรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็ เมตตาประธานสงฆ์ได้ อนุโมทนา ให้กับคณะท่านเจ้าภาพหลังจากนั้นก็จะได้
อาจารย์ประเคนไปแล้วใช่ป่ะ
กล่าวคำถวายภัตตาหารแล้วก็อาราธนาทุกรูปนะครับ
หมดยัง นั่นเอาไปเลย
ฉันภัตตาหาร ดูนะครับหนึ่งสองสามประเคนสาธ
สาธุ
ุ คณะนะครับศิษย์วัดผู้ติดตามพระคุณเจ้า ได้เข้ามายัง ศาลาบำเพ็ญกุศลด้วยเพื่อที่จะ รับไทยธรรมจากหลวงพ่อนะครับ ครับได้เข้าสู่ยัง เต็นท์ ที่จะที่จะเตรียมไว้ในส่วนของภัตตาหารหวานข้าวนะครับนิมนต์ทุกรูปนะครับ
คู คูณสอง
หลังจากที่พระพุทธเจ้า พระสงฆ์พระเถรานุเถระได้ ฉันภัตตาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ญาติโยมอย่าเพิ่งกลับนะครับเพราะว่า พิธีสงฆ์นั้นยังไม่เสร็จ
หนึ่งคลิปอ่ะ
เสียงเสียงเข้าไป
ข่าวคนทำคลิปอ่ะ แป๊บหนึ่งนะพี่
ได้ทอดผ้าไตรบังสุกุลขอเจริญพร ท่านที่หนึ่งอาจารย์จิตราพันพึ่งท่านที่สองผู้ใหญ่ประเสริฐพันธุท่านที่สามคุณประทุมพรหมสิริท่านที่สี่คุณเฉลาหมีทอง ท่านที่ห้าคุณมาลัยทวนสุวรรณ ท่านที่หก ท่านที่หกอบตวิเชียรเอี่ยมองอาจท่านที่เจ็ดคุณสุดใจพรหมถนอมท่านที่แปดคุณจัญญาพัฒน์หนูอุดมท่านที่เก้าคุณสุชาดาเกตประดิษฐ์และท่านที่สิบท่านผู้อำนวยการอำนวยวงสุบรรณ
ครับก็ถือผ้าพนมมือไว้ก่อนครับเดี๋ยวกล่าวคำทอดผ้าบังสุกุลครับ อันดับแรกก็กล่าวตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะ